สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Lovely BB Lover กันอีกครั้งนะคะ วันนี้นะคะ BB ก็จะมาเมาท์นิตยสาร iDest Magazine Holiday 2021 ค่ะทุกคน ที่น้อง Mika นะคะได้ขึ้นปกนิตยสาร และนิตยสารนี้ก็ถูกปล่อยออกมาในวันคริสต์มาสพอดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะก็ถึงเวลาแล้วที่เราจะมาเมาท์กับทุกคน และนำรูปหล่อๆของน้องมาฝากแม่ๆด้วยค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ ทางนิตยสารก็มาอัพรูปน้องพร้อมแคปชั่น Mika ใช้คำว่าในที่สุดก็มั่นคงแล้ว เพื่อบรรยายความรู้สึกในช่วงเวลาที่อยู่ในประเทศจีน ความรู้สึกมั่นคงนี้ทำให้เขามีโอกาสได้สำรวจและทำความเข้าใจผู้คน และสิ่งต่างๆ รอบตัวมากขึ้น เขาชอบไปชุมชนศิลปะเพื่อชมนิทรรศการ และเขาก็ชอบที่จะออกไปเที่ยวในสวนสาธารณะรอบๆบ้านของเขา สำรวจสภาพแวดล้อมใหม่ ทำให้เขามีความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้นกับสถานที่แห่งนี้ และทางค่ายนะคะ ก็มาอัพรูปน้องพร้อมแคปชั่น INTO1 ความสนุกสนานในวันหยุดของ Mika เสื้อแขนกุดลายเสือดาวจับคู่กับเสื้อโอเวอร์โค้ทสีเขียวได้อย่างมีชีวิตชีวา นำพาความสดใสร่าเริงของวัยรุ่นที่ไร้ขีดจำกัด แล้วยังไม่หมดนะคะ น้อง Mika นะคะ ก็มาอัพรูปใน IG ของน้องอีกแคปชั่น Happy Holiday ค่ะ ก็มาอัปเดตในวันคริสต์มาสเลยค่ะทุกคน แล้วชุดกับโทนรูปก็เป็นสีเขียวสีแดงด้วยเหมือนมาให้ของขวัญแฟนๆในวันคริสต์มาสเลยค่ะ และสุดท้ายนะคะ น้อง Mika นะคะ ก็มาอัพคลิปเบื้องหลังการถ่ายทำนิตยสารอีกด้วยพร้อมแคปชั่น ขอบคุณ iDest มาดูเบื้องหลังการถ่ายภาพกันครับ แล้วในคลิปน้องนะคะ คือใส่เพลงที่น้องอัพให้แฟนๆฟังตอนวันเกิดของน้องด้วยนะคะ ฟังเพลินมากทุกคนรู้สึกว่าช่วงนี้แฟนๆน้อง Mika เหมือนได้ของขวัญจากน้องหลายชิ้นมากค่ะ ทุกคนก็คงรู้นะคะว่าเดือนธันวาคมเป็นเดือนเกิดของน้อง Mika เราทุกคนก็ไป Happy Birthday น้อง ไปให้ความสุขน้อง น้องเองก็มาโพสต์เพลงคืนความสุขให้กับพวกเราอีกนะคะ แถมน้องยังได้ขึ้นปกนิตยสารอีกหลายฉบับเลยค่ะทุกคน แล้วยิ่งน้องมาอัพภาพเบื้องหลังแบบนี้ แล้วใส่เพลงของน้องอีก เราในฐานะตัวแทนกีวีแฟนคลับของน้อง Mika รู้สึกอิ่มเอมใจ และมีความสุขมากๆเลยค่ะ มีความสุขมากจริงๆค่ะ และนี่นะคะก็คือทั้งหมดที่บีบีมาอัปเดตในวันนี้นะคะ ถ้ามีอะไรเพิ่มเติมอีกบีบีจะมาอัปเดตอีกครั้งนะคะ ยังไงก็ฝากทุกคนกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับบีบีด้วยนะคะ ขอบคุณล่วงหน้าค่ะสำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย